สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งการประชุมเชิงสอนออนไลน์นะครับในเดือนกรกฎาคม 64 นะครับผมจะจัดขึ้น 2 ครั้งนะครับ2ตอนนะครับคือตอนที่ 1 และตอนที่ 2 โดยตอนที่ 1 คือตอนเดิมหรือตอนเก่าซึ่งเคยจัดในช่วงปลายปี 63 จนถึงเมษายน 64 เนี่ยนะครับ จะพูดถึงมุมมองที่หลากหลายจากบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติ และก็โอกาสศักยภาพของการเกิด The Crash ในปี 2021 นะครับสภาวะเงินฝืดหรือสภาวะเงินเฟ้ออะไรจะมาก่อนอะไรจะมาหลัง นะครับจะเป็นเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินแปลว่าอะไรแล้วก็เงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคนะแปลว่าอย่างไร นะครับท่านใดสนใจนะครับนะก็สามารถลงได้ตอนที่1นะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่3กรกฎาคมนะครับ64เนี่ยนะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่ม พอจบตอนที่1นะครับเสาร์ถัดมาคือเสาร์ที่10กรกฎาคม64เวลาเดียวกันนะครับทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่มจะเป็นตอนที่2ซึ่งเป็นตอนถัดมาจากตอนที่1นะเป็นตอนล่าสุดซึ่งผมจัดนะในเดือนมิถุนายน64ที่ผ่านมานะพูดถึง The Great Reset ในทศวรรษ 2020 นะครับการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหญ่ แล้วก็ Debt Deleverage นะครับนะการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ ซึ่งจะเกิดขึ้นนะครับในทศวรรษ 2020 นี้นะ ท่านใดสนใจตอนใดนะก็ทักมานะครับนะหรือสนใจทั้ง2ตอนก็ทักเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าถ้าสนใจ2ตอนผมจะลดค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อยนะครับนะในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ส่วนการประชุมนะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยคาดการณ์ว่าผมจะจัดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของสิงหาคม 64 นะครับมันใครพลาดในเดือนกรกฎาคมต้องรอยาวนิดนึงนะประมาณเดือนครึ่งนะจะจัดขึ้นในช่วงประมาณ20 กว่าของสิงหาคม 64 นะครับนะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับนะตอนที่1คือตอนเดิมนะเป็นตอนของการปูพื้นฐานความเข้าใจมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์หลากหลาย ส่วนตอนที่2คือตอนที่อัปเดตนะสถานการณ์ต่อมานะซึ่งคาดการณ์ จะเกิด Great Reset นะครับในทศวรรษ 2020 นะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599 ซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาไลน์นี้นะครับต้องบอกว่า3ชั่วโมงเต็มนะกับล้นกว่า3ชั่วโมงนะจากประสบการณ์การประชุม ที่ผ่านมานะครับ ส่วนตอนที่ถัดจากตอนที่2นะซึ่งเป็นตอน ที่ผมคาดการณ์ว่านะ จะจัดประชุมเชิงสัมมนาไลน์เนี่ยในปลายปี 64นะถ้า เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นก่อน หรือบางทีนะครับก็จะล้นไปในช่วงไตรมาส 1 ของปี 65 นะพูดง่ายๆคือปลายของไตรมาส 4 ปี 64 ล้นก็ไปถึงประมาณอาจจะต้นของไตรมาส 1 ของปี 65 นะครับนะจะเป็นตอนที่ 3 นี่ก็ส่งรูปมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะถึงสิ่งที่ผมคาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ 2020 นี่นะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของการที่เข้าเดือนกรกฎาคม 64 แล้วนะครับรอติดตามเงินเฟ้อสหรัฐในเดือน มิถุนายน 64 นะคาดการณ์ว่ายังสูงต่อไปหรือไม่นะครับ ถ้าเราจำได้นะครับนะตัว ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับหรือ CPI นะตัวนี้คือดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไป ในเดือนเมษายนพุ่งไปที่ 4.2% นะสร้างความแตกตื่น ให้กับนักลงทุนแล้วก็ชาวอเมริกันพอสมควรนะครับทำให้ราคาทองคำนะในเดือนพฤษภาคม 64 ที่ผ่านมาในพุ่งทะยาน นะเป็นเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อ ทั่วไปในเดือนเมษายน 64 พุ่งสูงในรอบ 13 ปีนั่นเอง ไม่เคยเจอมาก่อน พอเข้ามาในเดือนนะที่แล้วนะครับมิถุนายน 64 นะตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปของสหรัฐก็ออกมาซึ่งเป็นตัวเลขของเดือนพฤษภาคม 64 เมื่อเทียบกับพฤษภาคมของปี 63 ปีที่แล้ว ก็ยิ่งพุ่งสูงไปถึง 5% นะครับ แต่ผู้คนไม่แตกตื่นนะเหมือนตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพราะว่ามันเป็นนิวไฮก็ตามนะสูงครั้งใหม่ก็ตามแต่ผู้คนเนี่ยพอคาดการคาดเดาได้นะว่าเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ย นะสูงสุดในรอบ 13 ปีตกใจไปแล้วทีหนึ่งในครั้งที่ 2 ไม่ค่อยตกใจ ส่วนเจ้าคอ CPI หรือดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน ของสหรัฐนะครับในเดือนเมษายนก็พุ่งขึ้นมานะถึง 3% นะครับนะแล้วพอมาถึงเดือนพฤษภาคมนะครับก็พุ่งขึ้นไปอีกสูงกว่าในเดือนเมษายนที่ซ้ำไปถึง 3.8% สูงสุดในรอบ 29 ปี น่าตกใจไหมฮะ นะแต่ดูเหมือนว่า ในเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับนักลงทุนไม่ตกใจ นะเท่ากับเดือนพฤษภาคม อย่าลืมนะครับตัวเลขดัชนี ราคาผู้บริโภคหรือตัววัดเงินเฟ้อเนี่ยนะมันจะออก ตามหลังพูดง่ายๆคือพอเข้าถึงกรกฎาคมเนี่ยตัวเลขในเดือนมิถุนายนเพิ่งจะออกมา มันตัวเลขในเดือนพฤษภาคมก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคในเดือนเมษายน ในเดือนพฤษภาคมก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคในเดือน นะครับในเดือน มิถุนายนนะก็ใช้ดัชนีราคาผู้บริโภคในเดือนพฤษภาคม ความตกใจเนี่ยมันตกใจครั้งแรกนะครับนะสูงสุดในรอบ 13 ปีนะในรอบ 40 ปีอย่างเงี้ยเป็นต้น ยกอย่างเช่นอีกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะก็คือตัวที่วัดเป็นเดือนต่อเดือนนะครับดัชนีราคาผู้บริโภคอันนี้วัดเป็นเดือนต่อเดือนมกราคม กุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนนะครับกุมภาพันธ์เทียบมกราคมมีนาคมเทียบกุมภาพันธ์เมษายนเทียบ มีนาคมมันสูงสุดในรอบ 40 ปีฮะใน เดือนเมษายน 64 ที่ผ่านมาตกใจกันใหญ่นะครับ เพราะว่ามันพุ่งขึ้นในลักษณะของการขึ้นเนี่ยอัตราเร่งด้วย แต่พอเข้าในเดือน ที่แล้วนะครับก็คือเดือนมิถุนายนเนี่ย นะครับไอ้ตัวดัชนีราคาผู้บริโภคที่วัดเป็นเดือนต่อเดือนเนี่ยมันขึ้นก็ตามนะครับแต่มันขึ้นต่ำลง นะจากในเดือนเมษายนขึ้นไป 0.8% ในเดือนพฤษภาคมเหลือ 0.6% นะครับ แต่ยังถือว่าสูงอยู่นะ จึงทำให้ ผู้คนเนี่ยนะครับคาดการณ์นะว่า ไอ้ตัวเงินเฟ้อยังจะสูงต่อ คำถามก็คือว่าในเดือนนี้ครับนำมาถึงละ นะเดือนกรกฎาคม 64 เนี่ยนำมาถึงละ ก็แปลว่าเราต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐในเดือนมิถุนายน 64 นะคำถามคือคาดการณ์ยังสูงต่อไปไหม ซึ่งบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับอย่างคุณนะเจฟฟรีย์กันล็อกนะครับ Bond King นะครับ นะราชาแห่ง พันธบัตรนะก็คาดการณ์ว่ายังสูงต่อไปฮะ ในเดือนมิถุนายนเขาคาดการณ์ว่าในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมยังสูงต่อไปอาจจะไปพีคที่เดือนกรกฎาคม เพียงแต่เขาเฝ้าดูว่าสิงหาคมเนี่ยมันยังจะไปต่อป่ะหรือมันจะลดน้อยลงนะครับต่ำลงนั่นเอง ส่วนคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับก็ดูเหมือนว่าจะมองว่าในเดือน กรกฎาคมนี้นะครับนะสำหรับตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อนะในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะน่าจะยังสูงต่อไปนะเพราะว่ามุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์คือว่า เขามองว่าเฟดจะทำ tapering หรือลดการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยเนื่องจากว่ามองเห็นเศรษฐกิจที่ร้อนแรงเกินไปคำว่าร้อนแรงเกินไปหรือ overheat นี่แปลว่าอะไรฮะก็แปลว่าเขาเห็นเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นเนี่ยแหละครับ ไม่รู้ว่าเป็นชั่วคราวหรือว่าถาวร transitory inflation หรือว่าเป็น persistent แต่ดูเหมือนว่าคุณเดวิดฮันเตอร์จะมองเห็นมันมีทั้งสองส่วน นะเขามองเห็นว่า ภายในประมาณสักปลายไตรมาส 3เนี่ยเฟดอาจจะทำ tapering นะครับลดการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินลดความร้อนแรงเพราะว่าเขามองเห็นว่าเงินเฟ้อยังสูงขึ้นอยู่ ส่วนคุณจิมริคาร์ดนะครับก็ยังคาดการณ์ว่านะครับตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนมิถุนายนนะครับที่ออกมานะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็น่าจะยังสูงอยู่ฮะ เพราะว่ามันยังไม่พ้นจากเรื่องของ base effect Base effect คืออะไรครับ มันเกิดจากนะในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว 63 นะเกิดเศรษฐกิจ collapse market collapse คือมันเกิดการร่วงล่มลงมา เกิดจากเจ้าโควิด -19 เนี่ยนะทำให้ฐานมันต่ำมัน 1 ปีถัดมานะครับในช่วงเดียวกันนะของเดือน เช่นเมษายนปีนี้เทียบกับปีที่แล้ว พฤษภาคมปีนี้เทียบกับปีที่แล้ว มิถุนายนปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยยังไงเงินเฟ้อก็ต้องขึ้นสูง มันมาจาก base effect นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณ จิมริคาร์ดมองเห็นก็คือ เดี๋ยวมันชั่วคราวฮะพอมันเข้าถึงไตรมาส3นะก็น่าจะภายในกันยายนเนี่ยแหละครับของ 64 เนี่ย base effect นี่ก็จะหายไปเงินเฟ้อชั่วคราวนี่ก็จะหายไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรซีเรียสนะครับ มันเรามาคาดการณ์ว่าราคาทองคำเนี่ยนะในเดือนกรกฎาคมที่จะมีผลนะของอัตราเงินเฟ้อสหรัฐในเดือนมิถุนายน 64 ประกาศออกมาเนี่ย นะในช่วงประมาณสัก ไม่เกินวันที่ 10นะหรือวันที่ 10 กว่า นะครับกรกฎาคมเนี่ยนะครับ เราคิดว่าราคาทองคำจะเป็นอย่างไร นะราคาทองคำจะพุ่งทะยานไหม นะหรือว่าราคาทองคำจะร่วงนะจะเป็นอย่างไร สำหรับมุมมองผมแล้วนะครับมองว่าเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ยยังเอื้อให้ทองคำไปต่อได้อยู่ นะโดยเฉพาะในช่วงนะครับปลายเดือนมิถุนายนนะมาจนถึงกรกฎาคมเนี่ยจะเห็นว่าราคาทองคำลดต่ำลง ฐานมันปรับต่ำลงไป มันถ้าเกิดตัวเลขนะครับเงินเฟ้อนะครับที่จะประกาศในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนมิถุนายนปีนี้เทียบกับปีที่แล้ว นะก็คาดการณ์ว่าราคาทองคำนะน่าจะขยับสูงขึ้นนะครับ เพราะว่ามองจากบริบทต่างๆ ไม่มีเหตุผลที่ราคาทองคำนะจะต้องต่ำลงไป เพราะว่ามันปรับฐานนะต่ำมาจาก ในเดือนที่แล้วนะจากระดับ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์ต่ำมา 1,800 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์มาถึงประมาณ 1,700 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์ นะก็แปลว่า ถ้านะมีการเล่นกระแสของเงินเฟ้อนะที่มานะครับนะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับนะช่วงประมาณสัก อาทิตย์แรกนะไม่เกิน 2 อาทิตย์แรกนะของเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็บอกว่าราคาทองคำน่าจะขยับสูงขึ้น แต่คงไม่ใช่พุ่งทะยานแบบที่เคยเกิดในเดือนพฤษภาคมนะครับ เพราะว่าเขาจับกระแสเงินเฟ้อได้ว่ามันมาแน่นอน นะเพราะฉะนั้น มันก็อยู่ที่กระแสนะของนักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับนะว่าเขาจะ ทำยังไงให้กระแสมัน นะครับ เก็งกำไรจะได้ประโยชน์นะทางฝั่งเขานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นผมจึงคาดการณ์ว่าจากบริบทที่มองเห็นนะครับและข่าวเงินเฟ้อที่จะมาในเดือน กรกฎาคม 64 นี้นะครับก็มองเห็นว่าราคาทองคำน่าจะยังขึ้นอยู่ นะอาจจะเห็นไปทดสอบที่ระดับ 1,800 นะครับดอลลาร์ต่อออนนะครับ นะน่าจะมีโอกาสอยู่ นะน่ายังเป็นทิศทางบวกอยู่ นะครับแต่จะไปถึง 1,850 ดอลลาร์ต่อออนหรือไม่นะครับ ก็น่าสนใจแต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะไปถึง 1,800 ดอลลาร์ต่อออนเนี่ย นะมีโอกาสนะครับนะก็มาเล่าสู่กันฟังให้เห็นนะเพราะบริบทมันเอื้อให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะครับยังขยับสูงต่อไป นะเพราะฉะนั้นทองคำก็จะตามไปแต่จะตามช้ากว่าในตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมคาดการณ์นะครับนะสำหรับ นักลงทุนทั้งหลายนะว่าการเก็งกำไรเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าฐานทองคำเนี่ยในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับมันต่ำลงมาพอสมควร นะมันก็จะมีทิศทางขาขึ้นแต่ว่าขึ้นไม่มากอาจจะขึ้นในกรอบประมาณ 1,800 ถึง 1,850 ดอลลาร์ต่อออน นะครับ ท่านก็ไปพิจารณานะประกอบแล้วกันนะครับนะก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ